แอฟใจหาย สุดเศร้า อาลัยม้าเกือบทั้งครอบครัวตาย แม้โบนันซ่าดูแลดี ดาราสาวอย่างแอฟ ทักษอรนะครับโพสต์สุดเศร้า อาลัยม้าที่โบนันซ่าเขาใหญ่ครับตายจากโรคระบาดเกือบทั้งครอบครัว โดยแอฟ ทักษอรนั้นครับได้โพสต์ภาพม้าหลายตัว พร้อมกับแคปชั่นว่า RIP my kid โรมิโอ โรดิโอ ชาม แอชลีย์ and ทไวไลท์จากกันไปแบบไม่ทันตั้งตัวเกือบทั้งครอบครัว จากโรคระบาด #African Horse Sickness ผ่านมาหลายวันแล้วยังใจหาย ครอบครัวนี้พี่บีมและก้อย เคยช่วยดูแลอย่างดี เรียกว่างานละเอียดมาก สอนแอฟดูแลกีบม้า ขนม้าอย่างเนียบที่สุด ขอบคุณอีกครั้งนะคะ โทรคุยกันก็เศร้าเลย ตอนนี้เหลือกัน3พี่น้อง ขอให้ปลอดภัยและจบเชื้อไวรัสนี้เร็วๆ ต้องขอขอบคุณคุณหมอที่ช่วยดูแล ขอฝากด้วยนะคะ ท่ามกลางคนเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจ พร้อมถามหาสาเหตุการตาย แอฟก็เลยแจ้งว่าเป็นกาฬโรคของม้า ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาร่วมอาลัยพร้อมสอบถามว่าริปที่โบนันซ่าไม่ดูแลให้เหรอคะ ซึ่งสาวแอฟนะครับก็เข้ามาตอบด้วยว่าโบนันซ่าดูแลดีค่ะ แต่กรณีนี้เป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นเร็ว ไม่ทันตั้งตัว แต่ตอนนี้มีการป้องกันแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ